Oh, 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 oh. 哎，你看大蛇呢！呦、哎，我、哎、讲，我我这张底儿又 nóng có tô to chỉ mới chiến nó là để nung nung sắc càng gì ta nó ít sắp chỉ to sản tuôn nung càng nó xí xíu gì chúng ta tập bả Ăn. mà hạn đi ta cả rất là chỉ chăm pin nhé Ăn. à hạn á chứ này nó cái chỉ muốn cho à hạn nó phát sốt rồi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ <c oughs> เราสีมาตึกป,าป่าเพิ่งมาสิเปหน,น,นึะนะ่งเลยเนี่ยป่าสกางน้อเพาเมื่อกี้นี่เราลองตึกป่าหนาซูแม่หนึ่งอยู่ถึงขั้นมาเนี่ยบ่มีปลาแจกน่ะเมื่อนี้น่ะแล้วเราสีก็ส่วนอาหารใกล้เนี่ยเนาะมาตึกเบึงใส่ดู <c oughs> หยุดยุด <c oughs> หยุจีเลยนะ เดี๋ยวมาปะสักครั้งบ่แม่นตอนนี้ไปซอมน้ําอยู่นี่เก๋นะต้นหนูแล้วอ่อนอยู่ขี้หนูล่ะขี้ก็ซุมๆขี้

어 좋다. 좋좋이 c h a 아또. 두주 인주. อาหาร,หรลับตแล้วอีละอีลตัวกันงอ้อนจีซื้จากนองจีนนอกตู้ซื้ออนหนคนหนงมานอกนอกหนล้าจากน้องนอกตู้เมื่อกี้กก็มัตึกนี่กินอยู่จ<ห>ุดตื้นๆนี่นะตอนนี้เราไปกินอยู่จุดจะมันเลอกนี่ง sẽ sẽ bị lực luôn Nhìn thấy cái khâu lúa rồi Nhìn thấy cái khâu rồi mà chỉ ăn dưới lùn đó dùng Đây, ơn hả mày lẹo mày lẹo mày sài rồi bây giờ mày lùa là sùi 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 rồi sùi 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 sùi

ừ trái thì cho chạy thay chạy nó chạy tùng chạy rồi, chạy nó chạy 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 mình,

Dulu tu cuma cuit tu. dùng cổ không thú nào càng xay nháy sủng khuẩn này Bà sẽ càng hơi <laughs> cao khuất và xí nháy để xăm ní lại Sủng sụt của xí xăm ní lại ตูดล mm. bon ้วนเลยตูด oh จ้าโอ้ย oh ตุ oh. ้งจ่อยงโกตัวใหญ่ไปอยู่ใส่เดียวเลยใส่ก็จะจะเปเลยหรอใส่นี่มีเตยู่เคขื่อนพี่เลยจังมีเลยเคขื่อนเงินหนึ่งนี่เราตึกนี่บทเคยได้สูงสุดมีเตยโตซี่นิ้วนี่แหละ 바이싸 이야이 도저룽고 원래 용윤 와 이거 까봐 젠디 도가딩 조탄조 감베가 ซิงช้างซิงช้างเหรอะเ่ยทีนคุณหนเ่ี๋ยวกจะมาชงดูจะมืตัวจดอะรออตอีกคู่สองตัวเนอะเหมือนมือนี้ตวบาดได้สอตัวนี่ถือว่ามีเตะสเท่านะมือกี้ลใส่กันได้ทีนึ่งค่อยได้ทีหนึ่งเจ้าตัวกันจุ้เดียวกโตตัวนี้ดูก่อน

tôi chỗ đồng cô nhiều hiểu đây đi cái nhìn cái nên ghép số này cái xi mình là có sức cả tự có chơi lâu thử lâu hơn thử cái tội thằng nữa nó mọi người tao kêu chưa mọi người để hút tao mọi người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  เดี๋ตัวเสื็กก็เงกอน้วนะพี่นะก็เร่งก้อต่อเตีวสวยสามมงครึ่งแลวได้เ็นกเลยไอ้ฝ่นตกเนาะฝนตกนักหลเลยส่ได้ออกมาลุกมาสาน้ำเหือก็นเพราะว่าฝนตกนักแล้วน้ำเข้าเหือไหลเนาะฝนนี่น่สาน้ำก่อน อน,นอนยุบเพเข้านะเพเข้าที่เราติ๊กต,ป,ตป,ปากสกางเม็ดมือนี่แหละเนี่ยนีก่าหัวถี่เลยเลยเพื่อกินนอนบปได้เตรียมเม็ด กันตรนงดยู่แล้วป to ืหมอิตเป๊มองเขาลงนี่เนนลุยหมอนี่ฮะกันดุบลนี่อ้โหทกนลูนูสการโลนะวิธีนหมออหลังลูนูไ่อย่างกันเลยลนูกคชิ้นนนเลปืใช่ไหมกันตรงนี้เหมอนกันรักันลูนูสการโลโตใช่หนะน้ำมันเกนนะเพื่อนทุกคนนะ ตอนสามมุงมาแล้วถือว่าฝุนตกเมือ่อคืนเราจะมาสบแจ้งพี่หากกระส่านี้นะเราห่อสีมาตึกประสักกงกจะน้อยตอนประมาณเป็ดมงแล้วจังสีไปลอดตีประสูบกลับบ้านนะเพะืนะ่อนทุกคนที่ต่ำหมันกันเนาะไทยรอ

ต้นตือต้นดือไปไปขอนลาฮ้านหน่อยจะลูกจะขอเดี๋ยหน่อฮ้อนไล่จะมีซื้อน่อเยแต่น่อง อ่เชียร์เล็กล้องลีก็มัหายออยู่นึ่ตันกี่นัะอาหารจะตรรนนั้งทอดตวานี้เสียจะอยู่แล้วตัง้งพาาอย่างนี้จะต้อออะไไปอาหารที่ว่ายัางต้ดทุนี้เลยเพื่อนดูเลยเมื่อนี้ก็สิได้กลับแล้เพราะว่า

và kang gì chụp giữ chữ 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 trên chữ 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 thì nó nào, chữ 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 ba nữa, tổ thái

coi rồi dễ dàng. Cái sáng chứ bây giờ cái

ดูดตาี่ยเนี่ยดจ้าล่ด้ตัวอู้เากโล่โอาเลยวย่าูยอนกอกูช่ปล่อันจเลยตัวสุดท้ายเลยเพื่อนทุกคนนะตัวนี้นะตัวอหารจ้าอาหารก็พอดิเม็ดเลยกระตอสุดท้ายนะกระตอสุดท้ายกระตออาหารสุดท้าย

ka man kow lu ha ha nye pa nai ka nye hot thai ho suk thai lo nye le chan yu lo hot lo yung sab a che na jibun ya na jibun a takan sin chi to to klik kan te u na to ya nun che lo ya po ya no ya hou na nye pa nunga le hau si le kap ka na klik le a na พอสักกลางเด้แล้วก็ปานตัวนี้กับปานิ่มตัวนี้เนะเจอกันใหม่เด้อเบิ่งาติดตามเบิ่งาูสกันเฮาสิมาซ้อมอยู่กินเด้อ